ชีวิตครอบครัวของสเตฟานีเต็มไปด้วยความรักและการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่ของเธอแยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็กและตอนนี้เธออาศัยอยู่กับแม่ของเธอแพทริเซียฮังและพ่อเลี้ยงเจมส์ฮังในย่านอีสต์ยอร์กแพทริเซียและเจมส์เป็นตำรวจในโทรอนโตที่ทำงานหนักเพื่อชุมชนด้วยอาชีพของพวกเขาสเตฟานีเติบโตมาด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนเรื่องถูกและผิดแต่พ่อแม่ของเธอก็ยุ่งกับงานหนักถึงกระนั้นคนที่รู้จักครอบครัวนี้บอกว่าแพทริเซียและเจมส์รักสเตฟานีมากและทำให้บ้านของพวกเขาเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความรัก แพทริเซียขึ้นชื่อเรื่องความรักที่เธอมีต่อลูกสาวและผลักดันให้สเตฟานีตามความฝันของตัวเอง แต่ชีวิตของสเตฟานีก็ไม่ง่ายเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเธอต้องรับมือกับความวุ่นวายในโรงเรียนมัธยมเพื่อนใหม่ความรักครั้งแรกและดราม่าที่มาพร้อมกับการเป็นเด็กวัย สิบสี่ ปีจากภายนอกชีวิตของสเตฟานีดูปกติเธอมีครอบครัวที่รักบ้านที่ปลอดภัยและอนาคตที่สดใสแต่ที่ไหนสักแห่งมีบางอย่างกำลังก่อตัวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนที่เธอรู้จักสเตฟานีแรงเกิลรู้จักเดวิดแบ็กชอมาสองปีก่อนวันอันน่าสยดสยองในเดือนมกราคม สองพันแปด สเตฟานีอายุเพียง สิบสี่ ปีแต่เธอเป็นเด็กสาวที่ฉลาดและเริ่มสำรวจโลกทางสังคมของวัยรุ่นในช่วงนั้นเธอได้พบกับเดวิดแบ็กชอนักเรียนที่โตกว่าหนึ่งปีซึ่งเรียนในโรงเรียนเดียวกันในย่านอีสต์ยอร์กหลังจากคบกันเพียงไม่กี่สัปดาห์พวกเขาเลิกกันเป็นช่วงเวลาปกติของวัยรุ่นที่มีการพูดคุยขี้อายการออกไปเที่ยวเป็นกลุ่มและความตื่นเต้นของรักครั้งแรกพวกเขาจะไปเจอกันที่สวนสาธารณะใกล้บ้านของเธอหรือที่ร้านพิซซ่าสำหรับมื้อเที่ยง การได้รับความสนใจจากนักฟุตบอลโรงเรียนที่มีไหล่กว้างทำให้สเตฟานีรู้สึกดี เมื่อเดวิดโทรหาแพทริเซียที่บ้านและบอกว่าเขาต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นแพทริเซียบอกสเตฟานีให้อยู่ห่างจากเขาคุณคงเดาได้ว่าเขาหมายถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังในแบบไหนสเตฟานีโกรธที่แม่ไม่เชื่อว่าเธอจะปฏิเสธเดวิดได้แต่สุดท้ายเธอก็ยอมตัดความสัมพันธ์ช่วงเวลาสั้นๆที่พวกเขาคบกันส่งผลต่อเดวิดแม้ว่าสเตฟานีจะมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยในชีวิตของเธอสำหรับคนส่วนใหญ่เรื่องนี้น่าจะจบลงไปแล้วความรักวัยรุ่นที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแต่เดวิดไม่ยอมรับการถูกปฏิเสธได้ดีเพื่อน
ฮ่าฮ่า
บอกว่าเขาดูเจ็บปวดและอาจรู้สึกอับอายจากการตัดสินใจของสเตฟานีที่เลิกกับเขา ในปลายปี สองพันเจ็ด เมลิซา โทโดโรวิชอายุ สิบห้า ปี เป็นนักเรียนมัธยมในย่านอีสต์ยอร์กของโทรอนโตเธอเป็นที่รู้จักในเรื่องบุคลิกที่แข็งแกร่งและมีเสน่ห์เพื่อนๆบอกว่าเธอน่าดึงดูดและมีวิธีทำให้คนชอบเธอแต่เธอก็มีความเป็นเจ้าของสูงเธอเติบโตในครอบครัวชนชั้นกลางที่ไม่มีปัญหาใหญ่แต่คนที่รู้จักเธอสังเกตว่าเธอมักต้องการควบคุมความสัมพันธ์ของตัวเองเมื่อเมลิซาได้พบกับเดวิดแบ็กชอซึ่งตอนนี้อายุ สิบแปด ปีเธอพบคนที่เธอสามารถควบคุมได้เดวิดเป็นคนเงียบและถูกชักจูงได้ง่ายเขายังคงแบกรับความรู้สึกจากความสัมพันธ์สั้นฮ่าฮ่ากับสเตฟานีซึ่งเขาจะพูดถึงบ้างแม้ว่าพวกเขาจะเลิกกันมานานแล้ว ความสัมพันธ์ของเดวิดและเมลิซาเติบโตอย่างรวดเร็วพวกเขาส่งข้อความโทรศัพท์และพบกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยเมลิซาควบคุมการสนทนาเดวิดรู้สึกดีเมื่ออยู่กับเธอโดยเฉพาะหลังจากที่สเตฟานีปฏิเสธความพยายามของเขาในปี สองพันเจ็ด ที่จะกลับมาคบกันแต่เมลิซาคิดว่าเดวิดเป็นของเธอและต้องเป็นไปตามที่เธอต้องการพวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้นจากการพูดคุยแต่เมลิซาคือผู้กำหนดทิศทาง เดวิดไม่ใช่แฟนที่ดีเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเมลิซาโรนันแบ็กชอและซินดี้แบ็กชอพ่อแม่ของเดวิดแยกทางกันแล้วเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็น เอ ดี เอช ดี ตั้งแต่อายุสามขวบเพราะมีพฤติกรรมก้าวร้าวและโกรธในโรงเรียนเมื่อถึงชั้นมัธยมต้นเขาขาดเรียนบ่อยครั้งและถูกพักการเรียนหลายครั้งเพราะใช้คำหยาบและต่อสู้เมื่ออายุสิบสี่ปีเขาถูกตั้งข้อหาทำร้ายแม่ของเขาแต่ข้อหานี้ถูกยกเลิกเมื่อเขายอมรับการจัดการความโกรธหลังจากเหตุการณ์นี้เขาย้ายไปมาระหว่างบ้านของพ่อและแม่เมื่ออายุสิบห้าปี เขาอาศัยอยู่ในบ้านพักกลุ่มเป็นเวลาสาม เดือน ความสัมพันธ์ของเขากับเมลิซาเต็มไปด้วยความยากลำบากตั้งแต่แรกเขามีความหึงหวงและเป็นเจ้าของเมลิซามากเกินไปสำหรับพ่อของเดวิดจนเขาไม่อนุญาตให้เธอเข้าบ้านเธอเขียนบันทึกดูถูกแม่ของเดวิดเรียกเธอว่าเป็นพ่อแม่ที่แย่ซึ่งทำให้เดวิดโกรธเธอยังติดตั้งสปายแวร์ในคอมพิวเตอร์ของเดวิดเพื่อดูว่าเขาทำอะไรบ้างเมลิซารู้ว่าสเตฟานีเคยคบกับเดวิดมาก่อนแต่เธอไม่เคยพบสเตฟานีเดวิดบอกเมลิซาว่าเขาคิดว่าสเตฟานีสวยและเมลิซาไม่สามารถหยุดดูรูปของสเตฟานีใน เฟซบุ๊ก ได้สเตฟานีบอกลูกพี่ลูกน้องของเมลิซาว่าเดวิดไม่ดีและเขาคบกับผู้หญิงคนอื่นและจีบสเตฟานีโดยไม่บอกเมลิซาเมลิซาโกรธมากเมื่อรู้เรื่องนี้พ่อแม่ของเมลิซาบอกให้เธอเลิกกับเดวิดแต่เธอไม่ฟังใครจะมองคนที่ใส่เหล็กดัดฟันและแว่นตาในเมื่อโรงเรียนมัธยมมีสาวสวยมากมายแม่ของเธอถามสเตฟานีกล้าที่จะใส่ชุดตลกตลกแต่เมลิซากลัวที่จะโดดเด่นน้ำหนักของเธอเป็นแหล่งความเครียดใหญ่และเธอใส่แว่นตาและเหล็กดัดฟันเพื่อปกปิดเธอไม่ชอบหน้าอกของตัวเองมันเล็กเกินไปมือของเธออ้วนเกินไปหรือนิ้วเท้ายาวเกินไป เธอยังอยากผ่าตัดจมูกเพราะมันขรุขระเกินไปเธอใช้เวลาสามสิบนาทีในห้องน้ำทุกเช้าเพื่อยืดผมหยิกของเธออย่างระมัดระวังและพกที่หนีบผมไปโรงเรียนในวันที่ฝนตกเธอมีอาการบูลิเมียเป็นบางครั้งและคิดว่าเธอต้องการแฟนเพื่อรู้สึกดีกับตัวเองทุกครั้งที่เดวิดพูดถึงสเตฟานีแม้เพียงผ่านผ่านเมลิซาก็ไม่สามารถละสายตาจากเธอได้บทความใน Toronto Life ปี สองพันเก้า ระบุว่าเมลิซาโทโดโรวิชและเดวิดแบ็กชอฝันถึงวิธีที่พวกเขาจะทำร้ายและทำให้คนอื่นอับอายอดีตแฟนสาวของเดวิดกลายเป็นความหมกมุ่นที่อันตรายความโกรธของเมลิซาต่อสเตฟานีนั้นไม่มีเหตุผลแต่รุนแรงมากสเตฟานีไม่ได้คุยกับเดวิดตั้งแต่ปี สองพันหก แต่เมลิซามองว่าเธอเป็นคู่แข่งและเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตของเดวิดที่ทำให้เธอรู้สึกถูกคุกคามเธอไม่เคยพบสเตฟานีแต่เดวิดเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับรสนิยมดนตรี ความนิยมและความมีชีวิตชีวาของสเตฟานีสิ่งเหล่านี้ทำให้เมลิซายิ่งอิจฉา เพื่อนๆบอกตำรวจในภายหลังว่าเมลิซาพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับสเตฟานีและมองว่าเธอเป็นอุปสรรคสิ่งที่เริ่มต้นจากคำพูดร้ายๆกลายเป็นสิ่งที่มืดมนยิ่งขึ้นเมลิซาเริ่มปลูกฝังความคิดในหัวของเดวิดโดยทำให้สเตฟานีดูเหมือนเป็นภัยคุกคามต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาและใช้ประโยชน์จากความรู้สึกที่เขายังมีจากเมื่อเกือบสองปีก่อนถึงเดือนพฤศจิกายนสองพันเจ็ดกลอุบายของเมลิซายิ่งมีการวางแผนมากขึ้น เธอใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอทางอารมณ์ของเดวิดโดยกระตุ้นความโกรธจากที่สเตฟานีปฏิเสธเขาเธอจะชมเดวิดว่าซื่อสัตย์แล้วพูดว่า ถ้าเธอไม่จัดการกับเธอฉันอาจจะไปคุยกับเธอเอง การโจมตีความกลัวของเขาเธอยังบอกเป็นในว่าความสัมพันธ์ทางกายของพวกเขาซึ่งเรียกว่าการติดต่อเพราะพวกเขายังเด็กจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาทำเธอบอกเดวิดว่าพวกเขาจะไม่คุยกันอีกจนกว่าเขาจะฆ่าสเตฟานี นี่ไม่ใช่ดราม่าวัยรุ่นมันคือสงครามจิตวิทยาตำรวจพบข้อความของเมลิซาที่แสดงว่าเธอกดดันเดวิดให้แสดงความภักดีเธอเขียนว่าแสดงให้ฉันเห็นว่าเธอคิดยังไงเมื่อเขาลังเลเธอจะเงียบทำให้เขายิ่งสิ้นหวังในที่สุดมุกตลกของเมลิซาเกี่ยวกับการทำร้ายสเตฟานีกลายเป็นแผนการเธอบอกเดวิดให้โทรหาสเตฟานีแกล้งทำเป็นอยากคุยแล้วพาเธอไปที่ถนนเงียบๆใกล้บ้านเมื่อเดวิดปฏิเสธเธอจะพูดว่าทำเพื่อเราหรือข่มขู่ด้วยการบอกว่าจะเลิกกับเขา ในคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนหลังจากเมลิซาตะโกนใส่เขามากเดวิดไปที่บ้านของสเตฟานีและโทรหาเธอจากหน้าบ้านเพื่อพยายามหลอกให้เธอออกมาเขาพยายามทำแต่เมื่อสเตฟานีออกมาเขาทำไม่ได้เขาบอกเธอตรงๆว่าเมลิซาต้องการให้ฉันแทงเธอเขาวางโทรศัพท์และเดินจากไปโดยบอกตัวเองว่าเมื่อเธอโทรมาฉันจะบอกว่าฉันพยายามแล้วเพื่อให้เธอหยุดรบกวนให้ฉันฆ่าเธอสเตฟานีที่ปกติจะสงบกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและรีบไปบอกแม่ของเธอ เมลิซาไม่ยอมแพ้ง่ายๆเมื่อแพทริเซียโทรหาเธอและบอกให้อยู่ห่างจากลูกสาวแพทริเซียบอกว่าเธอจะขอคำสั่งห้ามและวางสายแม่ของเดวิดเป็นคนไปรับโทรศัพท์ของเขาคืนจากบ้านฮังและพวกเขาขอให้เธอควบคุมลูกชายให้อยู่ห่างจากสเตฟานีแม่ของเดวิดเห็นด้วยว่าเป็นความคิดที่ดีในตอนแรกแพทริเซียกังวลแต่เธอตัดสินใจไม่แจ้งตำรวจเพราะคิดว่าเป็นแค่ดราม่าวัยรุ่น เดวิดขัดขืนในตอนแรกโดยส่งข้อความว่าฉันไม่แน่ใจว่าฉันทำได้แต่เมลิซาไม่ยอมแพ้ส่งข้อความเช่นเธอต้องทำไม่งั้นเราจบความต้องการการยอมรับจากเมลิซาถูกใช้เป็นอาวุธและเธอเปลี่ยนความรู้สึกที่อ่อนแอของเดวิดต่อสเตฟานีให้กลายเป็นภารกิจเมลิซาอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากในคืนส่งท้ายปีเก่าเธอทำให้คำขาดชัดเจนยิ่งขึ้นผ่านการโทรดึกๆบอกให้เดวิดทำตามที่เธอบอกโดยไม่มีข้อแก้ตัว ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันแปด เมลิซายังคงกดดันเดวิด เดวิดส่งข้อความถึงเธอสามครั้งว่าเธออยู่ไหน เธอโทรกลับตอน สิบห้านาฬิกาและคุยกัน สิบห้า นาทีเธอกล่าวหาว่านายนอกใจและทำไมนายไม่ตอบฉัน เธอบอกเขาว่าเธอจะไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นเดวิดโทรหาเมลิซาตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีและบอกว่าเขากำลังไปบ้านสเตฟานีพร้อมมีดหลังจากการโทรและข้อความอีกมากมายเมลิซาโทรหาเดวิดอีกครั้งตอน สิบแปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีก่อนที่เขาจะโทรหาสเตฟานีตอน สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีครั้งนี้มันได้ผลสเตฟานีวิ่งออกจากบ้านเดวิดถูกเรียกในขณะนั้นหลังจากพูดว่า ฉันเห็นเธอแล้วเขาวางสาย เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นเร็วมากจนแม้แต่นักสืบที่มีประสบการณ์ก็ตกใจเดวิดพบสเตฟานีที่ถนนเงียบๆตามที่เมลิซาสั่งการพบกันไม่ใช่การสนทนามันคือการกระทำที่วางแผนไว้เราไม่ลงรายละเอียดที่โหดร้ายเพราะคดีนี้ละเอียดอ่อนและสเตฟานียังเด็กแต่บันทึกของศาลระบุว่าเดวิดใช้มีดที่เขานำมาด้วยเพื่อปฏิบัติตามแผนของเมลิซาสเตฟานีไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพราะถูกจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัวเธอถูกทิ้งไว้ในหิมะและพยายามต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่นาทีต่อมา เดวิดตื่นตระหนกแต่เมลิซาดันให้เขาออกจากที่เกิดเหตุทิ้งสเตฟานีไว้ในความหนาวเย็นเมลิซารอ สิบห้า นาทีแล้วโทรหาโทรศัพท์ของสเตฟานีเธอดีใจที่สเตฟานีไม่รับสายเดวิดแทงสเตฟานีแล้ววิ่งไปที่บ้านของเพื่อนใกล้ๆทิ้งมีดและฝังแจ็คเก็ตเปื้อนเลือดไว้ในหิมะที่สวนหลังบ้านหลังจากนั้นเขาโทรหาเมลิซาเพื่อบอกว่าเขาทำเสร็จแล้วเมลิซาบอกให้เขาเรียกแท็กซี่ไปที่บ้านของเธอเพื่อรับรางวัลเธอบอกว่าได้รับข้อความจากเขาในระหว่างทางว่าฉันรักเธอที่รักฉันรอเจอเธอไม่ไหวแล้วเมื่อเดวิดมาถึงเมลิซาให้เขาสาธิตการฆ่าซ้ำจากนั้นพวกเขาคุยกันสักพักแล้วเธอโทรหาแม่เพื่อขอให้ซื้อลาเต้ให้เรา สิบแปดนาฬิกาคนที่พาสุนัขไปเดินเล่นเห็นร่างในหิมะและรีบเข้าไปดูสเตฟานีอยู่ที่นั่นแทบไม่รู้สึกตัวและหายใจสั้นๆเพื่อนบ้านโทร เก้าหนึ่ง หนึ่ง และบอกผู้รับสายถึงสถานการณ์ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพวกเขาร้องขอว่ามีเด็กสาวที่นี่เธอบาดเจ็บสาหัสกรุณารีบมา บันทึกการโทรฉุกเฉินที่เผยแพร่ในภายหลังแสดงว่าทีมแพทย์ตำรวจมาถึงภายในไม่กี่นาที พวกเขาพยายามช่วยสเตฟานีแต่เธอถูกประกาศว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลไม่นานหลังจากนั้นข่าวนี้เหมือนฟ้าผ่าเด็กสาววัย สิบสี่ ปีถูกพรากไปจากย่านที่ไม่เคยเกิดเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ตำรวจโทรอนโตเริ่มสืบสวนทันทีและให้ความสำคัญสูงสุดในการหาคำตอบที่เกิดเหตุมีรอยเลือดในหิมะรอยเท้าและความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนักสืบเคาะประตูบ้านในพื้นที่และถามผู้อยู่อาศัยว่าพบเห็นใครทำตัวแปลกๆหรือไม่บันทึกโทรศัพท์ของสเตฟานีนำพวกเขาไปสู่เดวิดแบ็กชออย่างรวดเร็วในวันที่ สอง มกราคมตำรวจนำตัวเขามาสอบปากคำเดวิดดูประหม่ามากและคำให้การของเขาไม่สมเหตุสมผลเขาบอกว่าไม่ได้เจอสเตฟานีในวันนั้นแต่เมื่อบันทึกโทรศัพท์แสดงว่าเขาโทรหาเธอเขายอมจำนนฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเขากล่าวตามรายงานในทอรอนโตสตาร์ปี สอ องพันเก้า เดวิดพยายามลดบทบาทของตัวเองแต่เมื่อตำรวจยึดโทรศัพท์ของเขาคดีนี้ก็แตกเขาและเมลิซาส่งข้อความถึงกันนับร้อยซึ่งแสดงให้เห็นภาพที่น่าสยดสยองเมลิซาส่งข้อความถึงเดวิดอย่างต่อเนื่องบอกเขาว่าต้องทำอะไรและแม้แต่ตรวจสอบระหว่างที่เกิดเหตุการณ์เมลิซาบอกตำรวจว่าเธอและเดวิดแค่ล้อเล่นเกี่ยวกับสเตฟานีเมื่อถูกสอบถามครั้งแรกแต่เมื่อถูกกดดันเธอยอมรับว่าได้สนับสนุนเดวิดแม้ว่าจะยืนยันว่าไม่จริงจังฉันไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆเธอบอกผู้พิพากษา ซึ่งนักสืบไม่เชื่อเพราะจำนวนข้อความที่เธอส่ง ในเช้าวันนั้นเมลิซาถูกจับในข้อหาฆาตกรรมระดับแรกเธอปฏิเสธสิทธิในการพูดคุยกับทนายความขณะที่แม่ของเธออยู่ด้วยเธอบอกว่าเป็นความคิดของเธอมากกว่าเดวิดที่จะฆ่าสเตฟานีมีหลักฐานมากมายตำรวจพบมีดในท่อระบายน้ำบาดแผลบนใบมีดตรงกับรายงานของเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพคราบเลือดบนแจ็คเก็ตเก่าของเดวิดแสดงว่ามันเป็นของสเตฟานีบันทึกโทรศัพท์ของเมลิซาแสดงว่าเธอติดต่อกับเดวิดตลอดเวลาก่อนระหว่างและหลังเหตุการณ์เธอวางแผนทุกอย่าง เดวิดแบ็กชอและเมลิซาโทโดโรวิชถูกจับในวันที่ สาม มกราคม สองพันแปด เดวิดถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับแรกและเมลิซาถูกตั้งข้อหาเดียวกันเพราะเชื่อว่าเธอเป็นผู้วางแผนคดีนี้ทำให้โทรอนตกใจเพราะความหึงหวงและความต้องการส่วนตัวสองวัยรุ่นก่อเหตุร้ายแรงการสืบสวนไม่ได้จบลงเมื่อจับกุมผู้ต้องหานักสืบพยายามหาคำตอบว่าเมลิซามีอิทธิพลมากแค่ไหน โดยอ่านข้อความนับพันและพูดคุยกับเพื่อนๆที่ยืนยันว่าเมลิซาหมกมุ่นกับสเตฟานี รายงานจาก Global News ปี สองพันเก้า ระบุว่าเพื่อนบอกตำรวจว่าเมลิซาพูดถึงสเตฟานีราวกับว่าเธอเป็นศัตรูแม้ว่าทั้งสองไม่เคยพบกันหลักฐานชัดเจนกลอุบายของเมลิซาทำให้เดวิดกลายเป็นเครื่องมือของเธอและเธอใช้ความรู้สึกของเขาเพื่อทำร้ายอย่างรุนแรงการตายของสเตฟานีส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงแม่ของเธอแพทริเซียฮังและพ่อเลี้ยงเจมส์ฮังซึ่งทั้งคู่เป็นตำรวจรู้สึกเสียใจอย่างมากในแถลงการต่อสาธารณะในภายหลังแพทริเซียเรียกสเตฟานีว่าแสงสว่างของฉันเหตุผลของทุกสิ่ง ครอบครัวของสเตฟานีต้องรับมือกับความโศกเศร้าและความจริงที่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีเหตุผลโดยเฉพาะเมื่อมันเกิดจากคนที่พวกเขาไม่ค่อยรู้จักพ่อของสเตฟานีที่ห่างเหินแต่ยังสนิทกับเธอก็เสียใจไม่แพ้กันและเข้าร่วมงานรำลึกเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกสาวเสียงหัวเราะของสเตฟานีที่เคยเติมเต็มบ้านของครอบครัวฮังตอนนี้เงียบลงและไม่มีคำตัดสินใดๆที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าได้ โรงเรียนศิลปะโรสเดนไฮสที่สเตฟานีเรียนอยู่จัดตั้งกองทุนรำลึกในชื่อของเธอเงินบริจาคไปสู่โปรแกรมดนตรีที่เธอรักชุมชนจัดงานรำลึกและวางดอกไม้และจดหมายที่จุดที่สเตฟานีล้มลงผู้คนพูดถึงคดีนี้เมื่อนึกถึงความสัมพันธ์ของวัยรุ่นอำนาจของการบงการและอันตรายที่ซ่อนอยู่ในชีวิตที่ดูเหมือนปกติผู้คนเรียนรู้ว่าอาชญากรรมไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในที่อื่นแต่อาจเกิดขึ้นใกล้ตัวคุณ เดวิด แบ็กชอว์และเมลิซา โทโดโรวิชถูกจับในเดือนมกราคม สองพันแปด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคดีอาชญากรรมที่สะเทือนโทรอนโตเดวิดวัย สิบเจ็ด ปี และเมลิซาวัย สิบห้า ปีถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับแรก ซึ่งเป็นข้อหาหนักที่มีผลตามมาสำหรับผู้ใหญ่แม้ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่เกี่ยวข้องในปี สองพันเก้า คดีนี้เข้าสู่การพิจารณาคดีโดยแต่ละคนมีคดีแยกกันเพื่อความยุติธรรมการพิจารณาคดีที่ศาลสูงออนแทรีโอได้รับความสนใจจากสาธารณชนที่ไม่เข้าใจว่าวัยรุ่นสองคนวางแผนการกระทำที่รอบคอบเช่นนี้ได้อย่างไร แพทริเซียฮังและเจมส์ฮังเข้าร่วมทุกการพิจารณาคดีการปรากฏตัวที่เงียบสงบของพวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความโศกเศร้าการพิจารณาคดีของเดวิดแบ็กชอเริ่มต้นในต้นปี สองพันเก้า อัยการนำเสนอคดีที่แข็งแกร่งว่าเดวิดวางแผนและตั้งใจกระทำการพวกเขาแสดงมีดที่พบแจ็คเก็ตเปื้อนเลือดที่เขาทิ้งและบันทึกโทรศัพท์ที่แสดงว่าเขาโทรหาเต ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันแปด ชาวเมืองโทรอนโตส่วนใหญ่ยังคงพักฟื้นจากการเฉลิมฉลองคืนส่งท้ายปีเก่าในย่านอีสต์ยอร์กซึ่งเป็นย่านที่เงียบสงบกำลังจะกลายเป็นสถานที่เกิดเหตุคดีอาชญากรรมที่สะเทือนใจในบ่ายฤดูหนาวที่หนาวเย็นสเตฟานีแรงเกิลวัย สิบสี่ ปีออกจากบ้านของครอบครัวเธอเป็นคนร่าเริงและชอบเข้าสังคมสเตฟานีเป็นวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งเธอใช้โซเชียลมีเดียเผชิญกับความท้าทายในโรงเรียนมัธยมและวางแผนอนาคตของตัวเองวันนั้นเธอออกจากบ้านเพื่อไปพบใครบางคนซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดช่วงเวลาไม่นานหลัง สิบแปด นาฬิกามีสายโทรเข้ามาที่ตำรวจโทรอนโตผู้ที่เดินผ่านไปมาเห็นเด็กสาวคนหนึ่งนอนอยู่ในหิมะใกล้ถนนในย่านที่อยู่อาศัยเธอเกือบหมดสติและอยู่ในสภาพที่น่าสะพรึงกลัวแม้ว่าทีมกู้ภัยจะรีบมาถึงที่เกิดเหตุแต่สเตฟานีแรงเกิลถูกประกาศว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลข่าวนี้ทำให้ผู้คนตกใจอย่างมากเพราะในย่านนี้แทบไม่มีอาชญากรรมเด็กๆขี่จักรยานเล่นในอีสต์ยอร์กและทุกคนรู้จักกันเด็กสาวอย่างสเตฟานีไม่น่าจะต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ ตำรวจเริ่มสืบสวนทันทีและค้นหาพื้นที่เพื่อหาเบาะแสพวกเขาสอบถามเพื่อนบ้านว่าพบเห็นอะไรแปลกๆในคืนนั้นหรือไม่นักสืบทำงานหนักเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับช่วงเวลาสุดท้ายของเธอสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นชวนงงงวยก่อนที่สเตฟานีจะออกจากบ้านเธอได้รับโทรศัพท์ที่ทำให้เธออยากออกไปข้างนอกใครคือคนที่อยู่อีกฝั่งของสายและทำไมต้องลงมือกับวัยรุ่นที่ดูเหมือนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องร้ายๆตำรวจพบเครือข่ายของความสัมพันธ์มิตรภาพความขัดแย้งและอารมณ์ที่ชี้ไปยังคนที่ใกล้ชิดกับชีวิตของสเตฟานีมีแรงจูงใจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความซับซ้อนและความวุ่นวายของชีวิตวัยรุ่นเมื่อตำรวจสืบสวนลึกขึ้นพวกเขาพบว่าสเตฟานีคบหากับเพื่อนวัยรุ่นทั่วไปเธอมีเพื่อนมีคนที่อาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนและมีดราม่าทั่วไปในโรงเรียนมัธยมแต่ความสัมพันธ์หนึ่งกลับโดดเด่นความสัมพันธ์จากอดีตที่ยังคงมีบางอย่างหลงเหลืออยู่เหตุการณ์น่าสยดสยองนี้ถูกวางแผนโดยใครบางคนและสัญญาณทั้งหมดชี้ไปยังบุคคลที่ชั่วร้ายอย่างน่าตกใจ มาทำความรู้จักกับชีวิตของสเตฟานีกันเธอเป็นใครทำอะไรและรักใครเธอเรียนเกรด เก้า ที่โรงเรียนศิลปะโรสเดนไฮซึ่งเป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อเรื่องการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์เพื่อนๆบอกว่าเธอเต็มไปด้วยชีวิตชีวามีไหวพริบและรักดนตรีอย่างมากจนแสดงออกในทุกสิ่งที่เธอทำสเตฟานีมีวิธีทำให้คนรู้สึกว่าได้รับความสนใจไม่ว่าเธอจะร้องเพลงตามเพลงโปรดหรือใช้เวลากับกลุ่มเพื่อนสนิทเธอเป็นวัยรุ่นที่ส่งข้อความตลกๆเพื่อทำให้คนอื่นหัวเราะเธอยังมีความฝันที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าชีวิตจะมีอุปสรรค